กางเกงขาสั้นหรือกางเกงขายาวครับ
อ่าขาสั้นครับ
sneaker ธรรมดาหรือว่าหุ้มข้อครับ
ธรรมดาครับเป็นโล
เสื้อแบบฟิตหรือว่า oversize ครับ
oversize ครับ
เครื่องประดับสีทองหรือเครื่องประดับสีเงินครับ
อ่าเงินครับ
อะไรที่ทีเจคิดว่าใส่แล้วไม่รอดครับ
ไอ้สัตว์แล้วไม่รอดอ่าอ่าเอ่อเสื้อกล้าม
ถ้าจะแต่งตัวแล้วขาดสิ่งนี้ไม่ได้เลยครับ
อ่าแว่น
อยากสักตรงไหนเพิ่มอีกครับผม
หัวครับ
ผมสีธรรมชาติหรือผมทำสีครับ
ตอนนี้ชอบธรรมชาติมากกว่า
ใส่แว่นกันแดดหรือว่าไม่ใส่แว่นกันแดดครับ
ใส่แว่นกันแดดครับ
ไปเที่ยวทะเลไทยหรือว่าทะเลที่ต่างประเทศครับ
ชอบทั้งสองเลยอ่ะอ่าไทยครับ
หนังโรแมนติกหรือว่าหนังผีครับ
ชอบหนังผีครับ